สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆ เด้อพี่น้องจ้า บ่ว่าไทยบ่ว่าลาวเนาะ มื้อนี้พายุเข้าอีหลีหลอ แต่ว่าพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาน่ะตกอยู่ หากบ่มีน้ำ ตกเบิดมื้อเบิดเว็น ฝนรินซื่อๆ สิมาสับหน่อไม้ต้มท่านผู้ชมจ้าเนาะ หน่อไม้ เอาเข้า เอาขึ้นก่อนนะลุง ลุงเท็นเลิกงานมา ขออนุญาตเด้อลุง สับหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ย สับหน่อไม้จ้า สบายดีพี่น้อง ไปเบิ่งกล้องอยู่ไสนะลุง อยู่ข้างหลัง ไม่ลงแน่ใช่ไหมลุง เมื่อวานไปอีมา เอาปลามาขายให้ข่อย โตน้อยๆ ลุง
ใส่แมงเขียวหน้าท่อ
ปลาลูกคอกนั่นแหละ เล็กเกินน่ะ
ใส่แมงเขียวหน้าท่อ ที่มันไปยกเบ็ดน่ะ
ครับ
ไปใส่แมงเขียวอยู่ หน้าท่อ ตัวพิซา
ก็คิดว่าตัวใหญ่ๆ เท่าไอ้นิ้วก้อยนี่นะ พอไปดู โอ้ย ตะเขียบยังใหญ่กว่าเว้ย เอามาทำอะไร ให้เลี้ยงหมก โอ้ ไปซื้อหรอกวะ คิดว่าตัวใหญ่ว่ะนี่
ถ้ามีสระเลี้ยงมาปล่อย
ถ้าสระยายดามันจะขึ้นไหม
ไม่ขึ้นหรอก น้ำมันเต็ม จมยังน้อยมันขึ้นเองไม่ได้
ไม่มีสิทธิ์ขึ้น
ขึ้นไม่ได้
เข้างานแต่ตอนไหนวะนี่ ว่าเลิกงานแต่ 4 โมงก็นอนเลย
เข้าแต่เช้าเลย
หน่อไม้สร้างไข่ น่ะ แม่หมวกแม่อยู่ไหนวะ ฝนมันลงไปปล่อยมีไหมหมวก
ไม่มีหรอก
สะออนปลาลงโต่งเขาเจ้า โต่งอำมาลา น้ำล้นเหรอ แกงจะเป็นหม้อเลยมื้ออื่น น้ำล้นนู่น
โอเค
ไปห้องสูบอ่ะ ตอนนี้นอนอีกเกินยากกันนั่นน่ะ ยังไงปั๊มน้ำด้วยท่านผู้ชมเลย ลุงบอกว่าปราสาทตกทั้งวัน อำเภอปราสาท ส่วนเราอยู่อำเภอเมือง น้องน้ำบอกว่า เสียงมอเตอร์ไซค์คันใหญ่วิ่งอ่ะ คิดว่าเสียงเครื่องบิน ตกใจหมด กับข้าวไก่ขาหนึ่งจะได้กี่อันนะ
อืม
ไปวัด
อ๋อ
กับข้าว พี่น้องเวลาไปวัดนะ
เราผสมกันนะรวมกันจะได้เยอะนะ เราบ้างเขาบ้าง
ไม่ใช่ว่า อยู่ล่างอยู่ในและคนละค่าราคา
อืมครับ
เวลามีงานบุญนะ นี่เขาเจ้าบ่ได้มาตามเงินห่วมกันได้ พวกจัวกะพาหนึ่ง ยายพ่อกับพาหนึ่งบ่ได้ ลาวนะ
มันไม่ได้แล้ว คือว่าถ้าธรรมยุทธ์อะได้ เออธรรมกายอะได้ มันวัดภาษามันก็จะจามกิน
อืม
ไอ้โตก็คือแยกต่างหาก
แยก
ธรรมยุทธ์รวมกันหมดเลยทุกอย่าง
อืม
รวมกันตักเห็นไหมน่ะ จบทีเดียว แล้วคุกใส่บาตรด้วย
อืม 1,060 บาทตอนนั้นนะเงินร่วมทำบุญ มันจะประมาณ60บ่ โอเค อืม มันยังแตกวะ
เออ
มีหน้าเท่าแก่อย่างลุง สอน โอ้นก
ไม่แล้ว
ไปลาวนานบอก ทำไมไปนานเทไม่ได้บ่ ถามฮะ
ไม่
ไม่ได้ถามบอกอ๋อไม่ได้ถามเก่าลูกน้องบอก
อืม
ถามข่าวบอก
ไม่ได้หกหัวยิ้มอย่างเดียว
ยะ พยักหน้าอย่างเดียว
อืม
มาแล้วบอกพี่นก FC จะบอกว่า โอ้ลุงไปนานนะเขาต้องหาคนใหม่ ช่วงหน้าฝนพี่น้องมันก็ งานบ่ค่อยหลายปานใด เยอะแยะเลย น้ำจ๋า น้ำ ควันขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยขยงขึ้นแล้ว ลุงเทนเปิดน้ำเข้าห้องน้ำอยู่ ตกอยู่เบิดมือหักบ่มีน้ำ พี่น้องป้องไปหมดนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ นี่เด้ผักขะแยงพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สบายดี